นี่ยาก็มี ไอ้นี่ก็มะพร้าวที่เราไว้ขูดใส่ในน้ำนะคะไอ้นี่น้ำมันกับไข่ ไว้จุกเบา แล้วก็มีไข่มีน้ำตาลทราย ก็มีน้ำแล้วก็แป้งข้าวเจ้าแล้วก็ผงฟูนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมแป้งกันนะคะทุกคน แป้งข้าวเจ้า200 กรัม อยากจะเอามา ผสม น้ำตาลทราย100 กรัม แล้วก็เกลือสักครึ่งช้อนชานะคะ เราก็มา คนให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ เพราะว่าแป้งกับน้ำตาลทรายกับเกลือเขาเข้ากันแล้ว อยากเอาจะเอาน้ำมาผสมนะคะ นี่ ก็มี น้ำธรรมดานะคะน้ำธรรมดาเราก็มาผสมแป้งกันก่อน เวลาเราผสมแป้งนี้เราก็ค่อยๆเติมน้ำนะคะ เพราะว่าเขาเข้ากันดีแล้วนะคะทุกคน อยากก็จะเอาไข่มาใส่ นะคะ คนให้เขาเข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวนะคะ เพราะว่าแป้งก็เริ่มจะเป็นเนื้อเดียวนะคะทุกคนอยากก็มาเติมน้ำ นี่น้ำของยาก็เติมลงไปให้หมดเลย แล้วก็มีผงฟูนะคะทุกคน ผงฟูหนึ่งช้อนชาครึ่งเดี๋ยวยาก็ จะใส่ก็ไว้นะคะจะใส่ไว้ใน พอเราใส่ผงฟูเลยเราไม่กวนแรงนะคะให้ผงฟูของเขา ฟูตัวก่อน เดี๋ยวยาก็จะมา กวนอีกรอบนะคะตอนนี้ให้ผงฟูเขาพองตัวของเขาก่อน ในระหว่างนี้ยาก็ตั้งผักไว้ก่อนนะคะทุกคน ตั้งผักไว้ก่อน ระหว่างที่ว่าเราผักแป้งไว้นี่นะคะทุกคนยาก็มาขูดข้าว ไว้ผสมในขนมตัวเดียวนะคะ คราวนี้เราไม่ขูดกับเล็กขูดนะคะทุกคนเราจะมาขูดกับตีนแมว ก็ยาได้มะพร้าวแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวยาก็ ผสมเกลือ ในมะพร้าวนี้เราก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือเพื่อความ เค็มๆมันๆนะคะทุกคน อยากจะใส่เกลือ เราก็คลุกเคล้ามะพร้าวได้ทีเดียวนะคะ แป้งก็เริ่มฟูขึ้นนะคะ อยากก็มาคนอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้แป้งกับผงฟูเขาเข้ากันนะคะ พอว่าได้ทีเดียวยาก็ เติมน้ำมันลงไปเล็กหน่อยนะคะ ในที่ว่ายาผสมแป้งนะคะ ให้ผงฟูกับแป้งเขาเข้ากันกับน้ำมันนะคะ พอได้มาแล้วยาก็บ่มเบาก่อนนะคะทุกคนเปิดแก๊ส มาชมกันนะคะว่าขนมของยาจะน่ากินไหมมารอลุ้นกัน พอเราได้แล้วเราก็มา ใส่มะพร้าวนะคะใส่มะพร้าวเดี๋ยวเราก็มาห่อเอาไว้ เราก็ได้ขนมดอกโดน เราก็ให้เขาเยี่ยมเยี่ยมตะกี้ข้างใต้มันเพราะว่าเขาเลื้องๆนะคะแต่ว่าอย่าให้ไหม้นะคะ ทุกคนรอจิ้มได้เลยนะคะ พอเราใส่มะพร้าวเราก็ต้องพับนะคะเพื่อว่าให้มะพร้าวก็อยู่ข้างใน เราก็ได้ ขนมดอกหมูที่สวยๆน่ากินน่ากินแล้วนะคะทุกคน